นานไหมฮะแล้วก็มีสาระสำคัญอะไรบ้างครับที่เป็นประเด็น
ก็เป็นกระบวนการปกติของทางศาลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกระบวนการในการไต่สวนมูลฟ้องก็ยังไม่จบดีนะเพราะว่าทางโจทก์เนี่ยก็อาจจะยังเหลือพยานที่อยากให้มาไต่สวนมูลฟ้องเพิ่มเติมนะครับซึ่งเบื้องต้นก็มีการนัดไว้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
แล้วพยานที่ฝ่ายโจทก์มันสามารถเปิดเผยไหมว่าเป็นคนฝ่ายไหนบุคคลภายนอกภายในเกี่ยวข้องอะไร กรณีนี้ครับ
ครับก็โดยกระบวนการเดี๋ยวยังไงคงต้องมีการเปิดเผยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ขอลงรายละเอียดดีกว่าครับ
ครับหลังจากการไต่สวนเนี่ยความมั่นใจในการต่อสู้คดียืนยันความบริสุทธิ์เนี่ยยังเหมือนเดิมไหมฮะ
ครับก็ผมยืนยันว่าพวกเรามีเจตนาสุจริตในการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการตรวจสอบเรื่องของการดำเนินนโยบายของทางรัฐบาลนะเพื่อให้เกิดประโยชน์สาธารณะต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับในขณะเดียวกันทางโจทก์เขาก็มีสิทธิ์ในการยื่นฟ้องของเขา นะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมก็เชื่อว่าทางศาลจะให้ความยุติธรรมกับพวกเราได้ครับ
หลายคนสงสัยว่าการอภิปรายหรือแถลงข่าวในฐานะสสก็ดีมันน่าจะมีอภิสิทธิ์เอกสิทธิ์คุ้มครองให้พ้นจากการแบบฟ้องร้องหมิ่นประมาทอย่างเงี้ย
ครับก็ที่ผ่านมาในหลายๆครั้งนะครับเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการอภิปรายของสสในสภาเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นที่เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าผมขอไม่ลงในรายละเอียดดีกว่าเพราะว่าตัวคดีที่ผมเองตกเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ยเกิดจากการแถลงข่าวส่วนของสสวรภพแล้วก็สสสุภโชติเนี่ยเกิดจากการอภิปรายในสภานะครับซึ่งก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่าโจทก์เองเขาก็มีสิทธิ์ของเขาในการยื่นฟ้องร้องแต่พวกเราก็ยืนยันในการทำหน้าที่ว่าเรามีเจตนาสุจริตในการทำหน้าที่ของสสในการเรียกร้องประโยชน์สาธารณะครับ
แนวทางการต่อสู้คดีของทั้งสามท่านเนี่ยจะแตกต่างกันไหมฮะเพราะว่าเป็นสองกรณี
ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวคงอาจจะให้ทางทนายได้ดำเนินการนะครับแล้วเราก็ดำเนินการทุกอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับ
ครับ ก็คือมั่นใจ
ครับไม่ได้มีข้อห่วงใยใดๆนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าพวกเราเองก็พร้อมที่จะเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการที่ศาลเห็นคิดว่าศาลคิดว่าสมควร
ครับ
นะแล้วก็เพื่อที่จะยืนยันในเจตนาที่บริสุทธิ์ของพวกเราที่ทำหน้าที่ในฐานะของสสครับ
ครับถามใน